สวัสดีค่ะ ตอนที่ 17 ชิงเสบียงอาหารมาให้ได้ ฆ่าพวกอินดัสให้หมด ชิงเสบียงให้ได้ เฮ้เฮ้ ของมีค่าด้วย ฆ่าทุกคน ไอ้พวกจิ้งจอกหิวโหย มันทำรุนแรงโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ เชียวหรือนี่ แล้วเสด็จพ่อล่ะ องค์เหนือหัวอินดัส โอ้ เสด็จพ่อ แม่ทัพเดชู ตามมานี่ องค์ราชกุมารมีข้าศึกทางซ้าย ฝ่าบาท โปรดทรงระวังพะยะค่ะ อ้อ องค์ราชกุมารอินดัสอยู่นี่ สังหารองค์ราชกุมารซะ ฝ่าบาท ตายซะเถอะ ถอยไป ไอ้พวกโจร ถอยไปซะ พวกเราถูกข้าศึกล้อมแล้วพะยะค่ะ เดชูไปช่วยเสด็จพ่อเร็วๆเข้า เราเป็นห่วงเสด็จพ่อ โอ๊ย ทำลายล้าง พวกอินดัสให้สิ้นซากซะ สังหาร องค์ราชกุมาร อย่าเข้ามาขวาง ถอยไปซะ เฮ้ นั่นราชกุมารอินดัสฆ่ามันซะ ทำลายอินดัสซะ ชิงเสบียงมาให้ได้ เฮ้ โอ๊ย ราชกุมาร ฝ่าบาท แม่ทัพเดชู ประตูทางใต้ก็ถูกทำลาย ข้าศึกกำลังเข้าจู่โจมคลังเสบียงแล้ว พระราชวังทางใต้ก็เกิดไฟไหม้แล้วนะ เฮ้ เฮ้ อะไรกันนี่ โปรดรีบเสด็จไปทรงช่วยองค์เหนือหัวเถิดพะยะค่ะ แล้วนี่จะหนีไปทางไหนได้ล่ะ ข้าศึกบุกเข้ามาทุกทิศทางเช่นนี้ องค์ราชกุมาร ข้าศึกบุกเข้ามามากมายจนเกือบจะต้านไม่ไหวแล้วพะยะค่ะ ทหารฝ่ายเราก็บาดเจ็บกันมากด้วย ฝ่าบาทจะต้านข้าศึกไม่ไหวแล้ว โอ้ วิหารด้านใต้ก็ถูกไฟไหม้แล้ว โอ้ ไม่สามารถขับไล่ข้าศึกแล้วพะยะค่ะ องค์ราชกุมาร เจ็บใจนัก แล้วเสด็จพ่อล่ะ เสด็จพ่อทรงอยู่ไหน องค์เหนือหัว องค์เหนือหัวถูกธนู องค์เหนือหัว องค์เหนือหัว โปรดทรงเข้มแข็งไว้นะพะยะค่ะ โปรดทรงเข้มแข็งไว้นะพะยะค่ะ ไม่ต้องส่งเสียงดัง โอรสเรากำลังจะมา องค์เหนือหัวอินดัส อย่าบอกโอรสเราเป็นอันขาด พาเราไปประทับที่พระราชบัลลังก์ เสด็จพ่อโปรดทรงหนีออกไปจากที่นี่เถิดพะยะค่ะ ขณะนี้ไอ้พวกจิ้งจอกหิวโหย บุกเข้ามามากมายเหลือเกิน ทหารฝ่ายเราจะต้านข้าศึกไม่ไหวแล้ว องค์เหนือหัวทรงบาดเจ็บพะยะค่ะ ราชกุมาร ราชกุมาร พ่อกำลังคอยเจ้าอยู่ ไฟลุกลามไปทั่วรีบหนีเถิดฝ่าบาท โอ้เสด็จพ่อทรงได้รับบาดเจ็บหรือนี่โปรดทรงรีบหนีเถิดพะยะค่ะไม่เป็นไร พ่อจะอยู่ที่นี่ตรัสอะไรเช่นนั้นเสด็จพ่อ ฟังนะราชกุมารเจ้าจงรีบหนีไปซะนี่คือพระราชบัญชาไม่หม่อมฉันไม่ไป เจ้าคืออนาคตของแคว้นอินดัสเราส่วนพ่อจะอุทิศชีวิตให้แก่ชาวอินดัสทุกคนราชกุมาร นี่คือคำพูดสุดท้ายของพ่อจำไว้นะ ตรัสอะไรเช่นนั้นเสด็จพ่อองค์เหนือหัว เสด็จพ่อคือองค์เหนือหัวแห่งแคว้นอินดัสนะพะยะค่ะยังไงก็ต้องหนีออกไปด้วยกัน สภาพพ่อในขณะนี้คงหนีไปไม่รอดแน่แคว้นอินดัสเราไม่มีอนาคตสำหรับที่นี่แล้ว ราชกุมารเจ้าต้องปกปักรักษาเผ่าพันธุ์เราไว้นะ พาชาวอินดัสออกจากที่นี่ไปยังดินแดนทางตะวันออก อะเลือดเลือด ไปยังดินแดนกันดารที่เป็นป่าลึกทางตะวันออก นำพาชาวอินดัสไปตั้งถิ่นฐาน แถบแม่น้ำจี๊ดออก เสด็จพ่อโปรดทรงอย่าตรัสอะไรเลยองค์เหนือหัว เสด็จพ่อ โปรดทรงเข้มแข็งไว้นะพะยะค่ะเสด็จพ่อราชกุมาร เทพธิดาแห่งนายทรงทำนายอนาคตไว้แล้วสินะ ดินแดนทางตะวันออกแถบแม่น้ำจี๊ดจะเกิดอารยธรรมขึ้นในอนาคต ราชกุมารนำพาชาวอินดัสไปบุกและตั้งถิ่นฐานในดินแดนทางตะวันออกแถบแม่น้ำจี๊ดซึ่งยังเป็นป่าทึบอยู่ ค่อยๆสร้างอาณาจักรของเราและทำให้เกิดอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต องค์ราชกุมารไฟกำลังลุกลามใกล้เข้ามาแล้วพะยะค่ะ แม่ทัพเดชูรีบพาเสด็จพ่อไปยังที่ปลอดภัยฝ่าบาท รีบพาเสด็จพ่อเร็วๆเข้า ไม่มีเวลาแล้วรีบหนีไปซะราชกุมาร พ่อเป็นองค์เหนือหัวแห่งอินดัส ในฐานะกษัตริย์องค์สุดท้ายของอินดัสปล่อยพ่อให้อยู่ที่นี่เพื่อดูการอวสานของแคว้นอินดัสเถิดเสด็จพ่อฝ่าบาท ไปซะเถอะราชกุมาร ปกป้องรักษาเผ่าพันธุ์เราและนำพาชาวอินดัสไปยังดินแดนตะวันออกเสด็จพ่อ องค์เหนือหัวอินดัส โธ่เสด็จพ่อเสด็จพ่อ เฮ้เฮ้เสด็จพ่อ อะได้ยินเสียงได้ยินเสียงดังมาจากไกลๆ ไปทางตะวันออก เราไม่มีวันให้อภัยเทพธิดาแห่งนาย เทพธิดาแห่งนายทรงทราบดีว่าจะเกิดสถานการณ์เลวร้ายเช่นนี้แต่ไม่ยอมตัดออกมา ความแค้นครั้งนี้เราไม่มีวันลืม คอยดูนะ สักวันหนึ่งเราจะเอาคืน อะไรกันนี่ ลมพัดเสียงดังมาแต่ไกล แครอเป็นอะไร เป็นอะไรไป แครอเป็นอะไรไป ฝันร้ายอีกแล้วหรือ แมมฟิส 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 เป็นอะไรไป หมู่นี้แครอดูแปลกไปนะ ไม่รู้เป็นอะไร ได้ยินเสียงดังมาจากไกลๆ ทำให้รู้สึกเศร้าใจอย่างบอกไม่ถูก ไม่สบายใจเลยจริงๆ แมมฟิส แครอไม่สบายใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแคว้นอินดัสสินะ แมมฟิส แม้นเราไม่อาจหยุดความจริงในประวัติศาสตร์ได้ แต่เราก็คิดว่าน่าจะช่วยอะไรองค์ราชกุมารได้บ้าง ไม่ได้หรอกแครอ การที่แม่น้ำเหือดแห้ง สภาพอากาศแปรปรวน และเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้จนทำให้เกิดความอดอยากนั้น เป็นเพราะพรหมลิขิตจากเทพเจ้าบนสวรรค์ แมมฟิส พลังของมนุษย์ไม่อาจจะหยุดยั้งอะไรได้เลย ถึงแม้จะทุกข์ใจไป ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก แต่ว่าอียิปต์เรามีแม่น้ำไนล์อันอุดมสมบูรณ์ไหลผ่าน ทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่สงบสุข โอ้แม่น้ำไนล์คือชีวิตของอียิปต์เรา เข้มแข็งไว้นะ อย่ากังวลใจไปเลย เรื่องของแคว้นอินดัสปล่อยให้เป็นธุระเราเอง เราเข้าใจดีแมมฟิส อย่างน้อยที่สุดก็น่าจะช่วยบรรเทาทุกข์ร้อนของชาวอินดัสได้บ้าง ขอบคุณพระแม่คงคาแห่งไนล์ องค์ราชกุมารจะเป็นอย่างไรบ้าง ประวัติศาสตร์ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง แต่เราไม่อาจช่วยอะไรได้เลย หยุดคิดได้แล้ว เราเป็นห่วงแคโรมาก รู้ไหม รู้ไหม เรารักแคโรมากนะ เมมฟิส เมมฟิส ตอนนี้เรามีความสุขมากเหลือเกิน ความสุขของเราคือมีท่านอยู่เคียงข้างแครอ ตอนที่ถูกลักพาตัวไปยังแถบแม่น้ำยูฟราเตส ตอนที่หมดสติไปเพราะพิษไข้ ได้ยินเสียงแมมฟิสเรียกเราอยู่ตลอด แมมฟิส เราขอภาวนาให้กลับมาสู่อียิปต์ให้อยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของแมมฟิส โอ้ แครอ แมมฟิส เราข้ามเวลา เวลาอยู่ไกลแสนไกล ความสุขของเราก็คือได้อยู่เคียงข้างท่านตลอดเวลานะแมมฟิส เข้มแข็งไว้นะ แครอ กษัตริย์มิโนอาใกล้จะมาเยือนแล้ว ท่านในฐานะองค์ราชินี อ่ะ จริงด้วยสิ แมมฟิส แย่แล้ว ลืมไปเลย เอ๊ะ อ้าว แย่แล้ว เรื่องอาหารที่ต้องเตรียมสำหรับกษัตริย์มิโนอา ต้องไปถามนับเทล่า อยากจะทำอาหารอะไรสักอย่างถวายกษัตริย์มิโนอาด้วย แครอ เทตี้ เทตี้ ขนมที่จะทำถวายไปถึงไหนแล้ว อ่ะ อะไรกันนี่ แครอ นานๆจะได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ทั้งที แต่ช่างเถอะ แข็งแรงขึ้นก็ดีแล้ว รู้สึกว่าจะมุ่งมั่นในการทำอะไรอะไรไปซะทุกเรื่อง ฟาโรห์มีข่าวแจ้งมาว่าเรือพระที่นั่งกษัตริย์มิโนอาจะแล่นถึงอียิปต์ตอนล่างในอีก2 วันพะยะค่ะ เทตี้ขนมล่ะ อ้าว ควันเต็มไปหมด เอ๊ะ ได้กลิ่นหวานหวานไม่ใช่หรือ เพคะ เทพธิดา สำเร็จ สำเร็จแล้ว เทพธิดา ทำขนมใหม่ๆ เสร็จหลายอย่างแล้วเพคะ นี่คือซาลาเปาซ้อนกัน3 ชั้น ไส้งาเพิ่งจะเสร็จเดี๋ยวนี้เองเพคะ ลองเสวยสักชิ้นสิเพคะ โอ้ แหวะ แหวะ หวาน หวานมาก ไม่อยากเห็นขนมหวานอีกแล้ว ก็ฮาซันกินเข้าไปหมดทีเดียวเลยนี่ อ้าว ลูคา ทำไมไม่ชิมให้หมดเลยล่ะ อ่ะ คือว่าหม่อมฉัน อร่อยจังเลย เทตี้ ซาลาเปาไส้งานี่ใช้ได้ทีเดียวนะ เจ้าปาปิรูนี่ก็กินจนหมดเลยนะ นึกแล้วเชียวว่าต้องอร่อย พวกนางกำนันทำอะไรกันเสียงดังนะ กลิ่นอะไรหวานหวาน กลิ่นโชยมาถึงที่นี่เลย ทำอะไรกันอยู่นะ กษัตริย์มิโนอาจะเสด็จมาแล้วกำมัง กษัตริย์มิโนอาหนุ่มแน่นแต่อ่อนแอ อ้อจริงสิ เคยได้ยินว่าเทพธิดาทรงเป็นผู้รักษาพระอาการประชวรของกษัตริย์มิโนอา มิน่าล่ะ นางกำนันถึงได้ทำอาหารกัน เพื่อเตรียมรับเสด็จกษัตริย์มิโนอา กษัตริย์มิโนอาทรงเป็นกษัตริย์เช่นไรนะ อยากเห็นจังเลย จริงสิ ต้องไปส่งข่าวให้เนบาเมนทราบด้วย หมู่นี้หมกตัวอยู่แต่ในห้องมืดๆ คงซึมเศร้า เพราะพ่อบุญธรรมเสียชีวิต เนบาเมน กษัตริย์มิโนอา ใกล้จะเสด็จมาแล้ว เหล่านางกำนันกำลังตื่นเต้น ทำอาหารกันอยู่ หนวกหู เรามีเรื่องกำลังคิดอยู่นะ เพลง ไอ้บ้า อย่าเข้ามาในห้องนี้อีกนะ ทำไมทำรุนแรงแบบนี้ เดี๋ยวนี้คงเกลียดข้าแล้วสินะ จะได้เลิกเป็นข้ารับใช้ไหมล่ะ ก็เพราะกษัตริย์มิโนอาจะมานะสิ ถึงได้หงุดหงิดอยู่นี่ไง กษัตริย์มิโนอาจะพาคนที่บอกว่าเห็นเรือของทาลูซี่ จมลงทะเลมาด้วย ถ้าชายคนนั้นเกิดเห็นเราสังหารทาลูซี่แล้วก็ไม่จริง ไม่น่าจะมีใครเห็นเหตุการณ์นั้นได้ ชายคนนั้นเป็นใครนะ ตอนนี้เราอุตส่าห์ได้เป็นถึงพระอนุชาผู้สังหาแห่งอาณาจักรอียิปต์แล้วนะ จะไม่ยอมให้ผู้ใดมาขัดขวางเราเป็นเด็ดขาด จะต้องหาทางเป็นแม่ทัพให้เร็วที่สุด ถ้าได้เป็นแม่ทัพจะใช้ทหารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาฆ่าชายคนนั้นให้สิ้นซากซะ เจ้านิบาเมนนิสัยแย่มากๆ มหาดเล็ก องค์พระอนุชา มีพระราชบัญชาขอรับ เอ๊ะ องค์ฟาโรห์จะเสด็จออกเดินทางไปยังพระราชวังอียิปต์ตอนล่างเพื่อรับเสด็จกษัตริย์มิโนอา ทรงมีพระราชบัญชาให้พระอนุชาเนบาเบน ร่วมเสด็จเดินทางด้วย กษัตริย์มิโนอาจะมาแล้วหรือ แครอจะออกเดินทางไปพระราชวังอียิปต์ตอนล่างแล้วนะ จะเสด็จแล้ว ฟาโรห์ท่านแครอ เทพธิดา เพคะ เมมฟิส ต้องเตรียมทุกอย่างให้ดี อย่าให้ขาดตกบกพร่องนะ เจ้าค่ะ ท่านนับเทล่า เมมฟิส กษัตริย์มิโนอาทรงเดินทางข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นครั้งแรกสินะ คงเป็นเช่นนี้ และการเสด็จมาอียิปต์ในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรก กษัตริย์มิโนอา ผู้เคยทรงอ่อนแอจะทรงแข็งแรงมากแค่ไหนนะ ดีใจจังเลยจะได้พบกษัตริย์มิโนอาแล้ว เหม็น เอ๊ะ เหม็นอะไร ดูเหมือนขนมหวานที่แครอทำมีกลิ่นติดมาด้วยนะ จิบนะ เมมฟิส มีความพยายามดีนักนะ ช่างเถอะ แล้วไม่ต้องพูดถึงกษัตริย์มิโนอากับแม่ทัพยูคูตัสอีกนะ มันอะไรกันนี่ กษัตริย์มิโนอาเป็นพระราชอาคันตุกะของอียิปต์เราไม่ใช่หรือเมมฟิส เทพธิดา หม่อมฉันเอาแยมใส่กล่องนำมาด้วยอย่างดีเลยเพคะ ในที่สุดก็มาทันเรือจนได้นะ ดีใจจังเลยเทตี้ จะได้นำถวายกษัตริย์มิโนอา ขอดูหน่อย ไม่พูดถึงก็ได้ เชอะ กษัตริย์มิโนอาเป็นพระราชอาคันตุกะของอียิปต์เรานะ ต้องทำหน้ายิ้มแย้มเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาทนะ ยูคุตัสใกล้จะเข้า สู่น่านน้ำของอียิปต์แล้วสินะ พะยะค่ะ เย็นวันพรุ่งนี้ก็จะถึงพระราชวังอียิปต์ตอนล่างแล้วพะยะค่ะ เตรียมของกำนัลที่จะถวายเทพธิดาแล้วใช่ไหม พะยะค่ะ เตรียมพระราชสารจากพระชนนีไว้ด้วยแล้วพะยะค่ะ อ้อแล้วก็ชายที่ อำมาตย์อิมูโฮเทปแห่งอียิปต์ขอร้องให้พาไปพบล่ะ ชายผู้ที่เห็นเรือของทาลูซี่จมลงทะเลมีชื่อว่าพุตต้า หม่อมฉันให้ชายผู้นั้นพักอยู่ใต้ท้องเรือพะยะค่ะ ยุโคตัส อำมาตย์อิมูโฮเทปอยากพบชายผู้นั้นมากจนถึงกับขอร้องให้ทางแคว้นเราพามาอียิปต์ด้วยนั้น มีธุระอะไร กับผู้ชายคนนั้นแน่นะ หม่อมฉันก็ไม่ทราบเช่นกันว่ามีธุระอะไรกับชายผู้นั้นพะยะค่ะ เจ้าพุตต้า เป็นหัวหน้าลูกเรือของพ่อค้าทาลูซี่สินะ ข้าเป็นหัวหน้าลูกเรือขนของบนเรือพ่อค้าทาลูซี่ ข้ามน้ำข้ามทะเลจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลเอกะอยู่บ่อยๆ ท่านอำมาตย์แห่งอียิปต์มีธุระอะไรกับข้างั้นหรือ ทุกคนช่วยกันเก็บดอกบัวที่กำลังบานสะพรั่งไปประดับห้องให้สวยงามด้วยนะ เพคะ เทพธิดา เทพธิดาโปรดทรงเตรียมแต่งองค์ได้แล้วเพคะ เทพธิดากษัตริย์มิโนอาจะเสด็จถึงเพลาเย็นใช่ไหมเพคะ แม่ทัพมิโนเอล กษัตริย์มิโนอา อาจจะทรงพาชายที่เคยเห็นเรือของพ่อค้าทาลูซี่จมลงทะเลมาด้วยจริงหรือไม่นะ ท่านแครอเห็นเรือพระที่นั่งกษัตริย์มิโนอาปรากฏแต่ไกลแล้ว คิดว่าคงเสด็จถึงพระราชวังในไม่ช้านี้พะยะค่ะ อูนัสกษัตริย์มิโนอาซึ่งเคยประชวร ทรงสามารถเสด็จข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ด้วยระยะทางอันยาวไกลมาจนถึงอียิปต์ได้ แสดงว่าต้องทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงขึ้นแล้วแน่ๆเลยนะ พะยะค่ะ เป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะการเยียวยารักษาของเทพธิดาพะยะค่ะ คิดว่าการเสด็จเยือนของกษัตริย์มิโนอาในครั้งนี้ ทั้งพระชนนีและชาวมิโนอาต่างยินดีกันทั่วหน้าอย่างแน่นอนพะยะค่ะ นำพัดไปถวายด้วยเจ้าค่ะ นับเทล่าจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม การจัดเลี้ยงรับเสด็จทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วเพคะ เพคะเทพธิดา จัดห้องบรรทมไว้เรียบร้อยแล้ว รู้สึกตื่นเต้นจังเลย เทพธิดา เทพธิดา กษัตริย์มิโนอาทรงเป็นบุคคลเช่นไรเพคะ พวกหม่อมฉันอยากเห็นจังเลยเพคะ ลูคาดูท่านแครอทรงดีพระทัยยิ่งกับการเสด็จเยือนของกษัตริย์มิโนอานะ เป็นห่วงก็แต่ว่าท่านเมมฟิสจะทรงลืมแล้วหรือไม่กับเหตุการณ์เลวร้ายเมื่อครั้งเทพธิดาเสด็จไปทรงช่วยกษัตริย์มิโนอา ท่านแครอทรงมีน้ำพระทัยช่วยเหลือผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเสมอ และมักทรงเชื่อพระทัยคนได้ง่ายด้วย เราในฐานะราชองครักษ์ จะต้องระวังให้ดีนะลูคา เมมฟิสจะแต่งองค์เสร็จแล้วหรือยังนะ โอ้ตื่นเต้นจังเลย กษัตริย์มิโนอาคงเจริญพระชันษาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วกระมัง คิดถึงมิโนอาซึ่งเป็นแคว้นที่งดงามมากในทะเลเอกานะเทตี้ เทพธิดาแต่ว่าควันไฟที่พุ่งออกจากปล่องภูเขาในแคว้นมิโนอานั้นน่าสะพรึงกลัวมากนะเพคะ อะมองเห็นอียิปต์แล้ว โอ้ โอ้ มองเห็นอียิปต์ตอนล่างแล้วฝ่าบาทมองเห็นอียิปต์แล้วพะยะค่ะอะไรนะ ยูโคตัสนั่นคือพระราชวังอียิปต์ตอนล่างงั้นหรือ พะยะค่ะใกล้จะถึงอียิปต์ในไม่ช้านี้แล้วพะยะค่ะ จะถึงอียิปต์แล้วตั้งแต่เกิดเป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางมาอียิปต์ คิดถึงอยากจะมาพบเทพธิดาแห่งไนล์ผู้ซึ่งเราคิดถึง รู้สึกตื่นเต้นเหลือเกินหัวใจเต้นระรัว หากพบเทพธิดาจะเริ่มทักทายยังไงดีนะ ฝ่าบาทใกล้จะถึงแล้วพะยะค่ะฝ่าบาททรงเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นมิโนอาได้โปรดทรงระวังการวางพระองค์นะพะยะค่ะ นั่นคือพระราชวังอียิปต์อันมั่งคั่งดังที่ผู้คนร่ำลือกันงั้นหรือ เป็นพระราชวังที่ฟาโรห์เมมฟิสแห่งอียิปต์และเทพธิดาแห่งไนล์ประทับอยู่ เฮ้เฮ้ เรือพระที่นั่งกษัตริย์มิโนอาจะถึงแล้วกษัตริย์มิโนอาจะเสด็จถึงแล้ว งดงามอลังการอะไรเช่นนี้ กษัตริย์มิโนอาจะเสด็จถึงแล้วเตรียมการรับเสด็จ เตรียมการรับเสด็จ นั่นเรือลำนั้นงั้นหรือ กษัตริย์มิโนอาเฮ้เฮ้ จะถึงพระราชวังแล้วลดความเร็ว ฝ่าบาทจะถึงแล้วพะยะค่ะ เสด็จถึงแล้วนะเมมฟิสนั่นไง เชอะ เจ้ายูคูตัสก็มาด้วย อีกหรือนี่ เสด็จถึงแล้ว เสด็จถึงแล้ว ดูสิทุกคนในวังออกมารับเสด็จกษัตริย์มิโนอากันแล้ว โอ้ นั่นเรือแคว้นมิโนอา จริงๆด้วย เรือแคว้นมิโนอา นั่นกษัตริย์มิโนอา เรือแคว้นมิโนอา เอ๊ะ เสด็จเยือนอียิปต์หรือนี่ โอ้ คิดถึงเทพธิดาเหลือเกิน ทรงยืนอย่างสง่างามอยู่ตรงนั้น ในที่สุด ในที่สุดก็ได้มาพบแล้ว อยากจะวิ่งไปให้ถึงองค์ณบัดนี้เลย เทพธิดาผู้เป็นที่รัก โปรดทรงสงบพระทัยไว้พะยะค่ะฝ่าบาท โอ้ กษัตริย์มิโนอา ยินดีต้อนรับการเสด็จเยือนอียิปต์ในครั้งนี้เพคะ กษัตริย์มิโนอา โอ้ กษัตริย์มิโนอา กษัตริย์มิโนอา เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก ท่านนั้นคือกษัตริย์หนุ่มน้อยผู้ซึ่งองค์ราชินีแห่งไนล์ เคยทรงช่วยรักษาพระอาการประชวรงั้นหรือ ฟาโรห์เทพธิดารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเยือนอียิปต์ในครั้งนี้ ท่านมิโนอา เราก็รู้สึกยินดีเช่นกัน ทรงดูมีพระพลานามัยดีและงามสง่ามากนะเพคะ ท่านมิโนอายินดีต้อนรับสู่อาณาจักรอียิปต์ของเรา คงจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไกล โปรดเสด็จเข้าไปห้องพัก อิริยาบถก่อนเถิด ท่านผู้นั้นคือกษัตริย์มิโนอา งามสง่าจริงๆนะ ขอพระทัยฟาโรห์ โอ้ องค์ราชินี เคยทรงช่วยรักษาพระอาการประชวรด้วยงั้นหรือ ท่านมิโนอาเสด็จเดินทางไกลข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นครั้งแรก ทรงเป็นอย่างไรบ้างเพคะ ทรงสง่างามเหลือเกิน ในที่สุดกษัตริย์มิโนอาก็มาถึงแล้วหรือ เนบาเมนเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นกษัตริย์มิโนอาแล้วสินะ เป็นผู้ที่เทพธิดาเคยทรงช่วยรักษาพระอาการประชวร เนบาเมนกับบิดาบุญธรรมก็น่าจะเคยเห็นท่านไม่ใช่หรือ รีบแต่งตัวเร็วๆเข้า หนวกหู หุบปากได้แล้ว ป๊อก โอ๊ย เจ็บใจนัก จะทำยังไงดีนะ หงุดหงิด อะ อะไรกันนี่ ใครกันแน่นะ คนที่กษัตริย์มิโนอาพามาด้วย เจ้าเนบาเบนนี่ไม่เหมาะสมเป็นพระอนุชาเลยจริงๆ นิสัยแย่ๆแบบเดิมกลับมาอีกแล้ว อยากทำอะไรก็ตามใจ เราอุตส่าห์จะมาช่วยแต่งตัวให้แท้ๆ เอาล่ะ เอาล่ะ ยกเครื่องเสวยต่างๆ ออกไปยังท้องพระโรงกันได้แล้ว เจ้าค่ะ ท่านนับเทล่า เจ้าค่ะ กษัตริย์มิโนอาทรงน่ารักเนอะ ใช่ ทรงสง่างามด้วยล่ะ ทรงเป็นกษัตริย์หนุ่มน้อยที่ดูสง่าและรูปงามทีเดียว แต่เมื่อตอนที่ฉันได้ไปอยู่ที่แคว้นมิโนอา กษัตริย์มิโนอามิได้ทรงเป็นแบบนี้นะ ท่านเทตี้ ทรงพระประชวรมาก จนทรงลุกขึ้นยืนไม่ไหวเลย โอ้ เทพธิดาทรงพระกรุณารักษาพระอาการประชวรจนกระทั่งทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงขึ้นเพียงนี้ เสวยแทบไม่ได้เลย ผลไม้ก็ไม่ได้ โอ้ ไม่ทรงโปรดเนื้อสัตว์ ปลาทรงประชวรอยู่นานทีเดียวนะ ถ้าเช่นนั้นเครื่องเสวยเหล่านี้จะเสวยได้ไหมนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบเล่มที่ 20 ขอบคุณทุกการติดตามและการไม่ข้ามโฆษณานะคะ คลิปหน้าเริ่มเล่มที่ 21 นะคะสำหรับคลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย